ข่าวดีมาแล้ว สี่ ธนาคารรัฐ พร้อมใจกันลดดอกเบี้ยเงินกู้ สูงสุด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดภาระหนี้ เสริมสภาพคล่องให้กับประชาชนแบบจัดเต็ม และถ้าเราจะกู้เงิน กู้ที่ไหนดี วันนี้จะพาไปดูรายละเอียดกันแบบง่ายๆ เข้าใจไวสุดๆ ไปดูกันได้เลย การลดดอกเบี้ยครั้งนี้มีผลตั้งแต่ ห้า มีนาคมจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย สี่ ธนาคารรัฐที่ลดดอกเบี้ยก็คือ ธนาคารออมสิน ลด เอ็ม อาร์ แอล แล้วก็ เอ็ม โอ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคารธอส ลด เอ็ม แอล อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ เอ็ม โอ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ธนาคารธกส ลด เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และ เอ็ม โอ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และธนาคาร Exim Bank ลด Prime Rate อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ละธนาคารเหมาะกับใคร เราจะไปกู้ที่ไหนดี ไปดูกันต่อได้เลย ธนาคารออมสินเหมาะกับใคร ใครที่อยากจะกู้เงินก้อนใหญ่ หรือใช้วงเงินเบิกเกินบัญชี หรือว่า โอ ดี ออมสินนี่แหละตอบโจทย์ เพราะว่าเขาลดดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ แล้วก็ เอ็ม โอ อาร์ ลดลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับเจ้าของธุรกิจนะ หรือใครที่ต้องการใช้เงินหมุนเวียนเยอะๆ แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไปกู้เงินรายย่อย อาจจะไม่ได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงนะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เหมาะกับใคร ถ้าใครกำลังจะกู้ซื้อบ้านหรือว่ารีไฟแนนซ์บ้าน ธอส.ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ เพราะว่าลดดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็ม โอ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับใครที่อยากจะมีบ้านในฝัน หรืออยากจะลดดอกเบี้ยบ้านที่กำลังผ่อนอยู่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เหมาะกับใคร ใครเป็นเกษตรกรหรือทำธุรกิจเกษตร ธกส.ก็คือที่ของคุณนะ ลดดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดดอกเบี้ย เอ็ม โอ อาร์ อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้เกษตรกรมีเงินหมุนเวียน ลดภาระดอกเบี้ย ทำให้ทำมาหากินสบายขึ้น ธนาคาร Exim Bank เหมาะกับใคร ใครเป็นเจ้าของธุรกิจส่งออกนำเข้า Exim Bank ช่วยได้ ลดดอกเบี้ย Prime Rate อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทำให้ต้นทุนกู้เงินถูกลง เหมาะสำหรับนักธุรกิจที่อยากจะขยายตลาดไปต่างประเทศ สรุปง่ายๆ จะกู้ที่ไหนดี กู้เงินทั่วไปหรือเจ้าของธุรกิจไปกู้ที่ธนาคารออมสิน กู้ซื้อบ้าน กู้รีไฟแนนซ์บ้าน ไปกู้ที่ธอส.เป็นเกษตรกรทำธุรกิจทางการเกษตร ไปกู้ที่ธกส.
และธุรกิจส่งออกนำเข้าไปหา Exim Bank เลือกให้ตรงกับความต้องการนะ รับรองว่าคุ้มสุดๆ เป็นยังไงกันบ้าง เข้าใจง่ายขึ้นใช่ไหม ถ้าคิดจะกู้เงินช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะดี เพราะดอกเบี้ยมันลด แต่ก็อย่าลืมคำนวณความสามารถในการผ่อนคืนให้ดีด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องของเราด้วยนะ มีเรื่องการเงินดีๆมาอัปเดตอีกเพียบ